เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเฟรมที่ทำเอาแฟนๆ ต้องหยุดเลื่อนหน้าจอ เมื่อมุก มาริษา ภรรยาคนสวยของพระเอกตลอดกาล แซม ยุรนันท์ ภมรมนตรี ปรากฏตัวร่วมเฟรมกับแก๊งเพื่อนดาราสาวรุ่นใหญ่ บอกเลยว่าแต่ละคนยังคงความสวยสง่าและออร่าสุดเลอค่า สมฐานะนางฟ้ารุ่นตำนานอย่างแท้จริง หากพูดถึงคู่ชีวิตดาราที่ได้รับคำชมเรื่องความเหมาะสม และความดูดีอยู่เสมอ ชื่อของมุก มาริษาต้องติดอันดับต้นๆ อย่างไม่ต้องสงสัย แม้วันนี้จะก้าวเข้าสู่วัยเลข หก แล้ว แต่ความหน้าเด็ก ผิวพรรณ และบุคลิกที่ดูสง่างาม กลับทำให้หลายคนแทบไม่เชื่อว่า เธอคือคุณแม่ลูกสอง ปัจจุบันลูกๆทั้งสองคนอย่างน้องแมมโบและน้องไมายต่างเติบโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว แต่คุณแม่ยังคงดูสดใสและอ่อนกว่าวัยอย่างเห็นได้ชัด หลายคนถึงกับแซวว่า หากเดินคู่กับลูกๆ อาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพี่สาวคนโตเสียด้วยซ้ำ ล่าสุด โลกโซเชียลต่างพูดถึงภาพรวมของกลุ่มเพื่อนสาวคนสนิท ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการรวมดาวอดีตนางเอก และคนดังแห่งยุค ไม่ว่าจะเป็นไก่สุปราณีเจริญผล ลูกศรธนาภรณ์จิตจำรึก และจันทนีย์สิงห์สุวรรณที่มาร่วมเฟรมกับมุก มาริษา ในบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง เฟรมนี้ถูกยกให้เป็นเฟรมเลอค่าระดับตำนาน เพราะทุกคนยังคงรักษารูปร่าง ผิวพรรณและสไตล์ได้อย่างดี ดูแพง ดูมีระดับ และเปล่งประกายความงามตามวัยที่น่าชื่นชม เป็นอีกหนึ่งภาพที่ยืนยันได้ชัดว่า ความสวยและความสง่างามไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่เกิดจากการดูแลตัวเองและทัศนคติที่ดีต่อชีวิต